สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมปอนเสรีไทยรถสวยนะ และวันนี้เราเอาตัว Secret มาให้เลยครับผม หรือว่าตัว rare ของเรานะ Toyota All New Commuter สองจุดแปด จี แอล ปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ Euro ไฟด้วยนะครับผม วันนี้เรามาทำการรีวิวและพาชมนะครับผมว่าสิ่งที่เราตกแต่งให้มีอะไรมั่งนะครับอ่ะคุณลูกค้าอยากดูกันแล้ว มาชมกันเลยดีกว่า เริ่มจากด้านหน้านะครับผมนี่ไฟหน้านะครับเป็นมารีน่า multi reflector นะผมดวงตาใสๆอย่างนี้เลยนะพี่ แล้วก็ตัดลงมานะครับผมได้เป็นไฟตัดหมอกนะครับ ตรงนี้ก็ทำพื้นผิวสีดำด้านนะครับผมตัดกับสีเทาของตัวรถบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับผมกระจังหน้านะครับผมโครเมียมนะพี่คันนี้และตรงนี้ก็เป็นกันชนด้านหน้านะครับผมเป็นสีดำด้านนะพี่ป้ายแดงครับผมคันนี้บอกก่อนว่าได้ป้ายแดงไปเลยนะครับผมอ่าตาสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้านะครับผมตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมหน้ายาวนะบอกก่อนว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับผมอ่าเป็นไงกันบ้างพี่ๆบอกเลยว่าสวยงามทุกจุดนะครับผมไม่ต้องเช็คไม่ต้องอะไรเลย บอกเลยว่าคันนี้ซื้อจบในคันเดียวเลยนะครับผมยางโยโกฮาม่านะครับผมของแท้จากศูนย์นะครับผมนี่ปียี่สิบห้านะครับผมสัปดาห์ที่แปดเนาะก็เดือนที่แล้วเลยนะครับผมอ่าได้ยางขอบสิบหกไปเลยนะครับผมสัดส่วนนะ สองสามห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก นะครับผมคันนี้ก็ได้ยางปีใหม่อย่างนี้ไปเลยนะครับผมหูกระจกนะครับผมเป็นหูกระจก แอล อี ดี นะผมไฟ แอล อี ดี นะพี่และพับกลางได้นะครับผมพับกลางไฟฟ้านะพี่คันนี้อ่าเลื่อนมาเรื่อยๆเลยนะครับผมคันนี้ไฮไลท์เด็ดคือประตูไฟฟ้าด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราพามาดูกันที่หลังนะครับผมตรงนี้เราก็ตกแต่งนะครับผมที่ว่าเป็นสีดำนะผมกระจกสีดำเนาะกรอบสีดำบอกเลยว่าทำให้สีลายสวยมากนะครับผมรางสไลด์นะครับผมตรงนี้ก็อย่างนี้เลยนะพี่ๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ใหม่จริงๆพี่บอกก่อนนะผมป้ายแดงนี่ยังไงก็คือป้ายแดงนะครับผมอ่าด้านหลังนะผมได้เป็นไฟท้ายไฮโดรเจนนะครับผมได้เป็นไฟท้ายไฮโดรเจนนะคันนี้ไฟดวงใหญ่ครับผมมองง่ายนะครับผมมองได้ง่ายๆเลยนะพี่คันนี้อ่าตาสัญลักษณ์โลโก้นะครับผมโตโยต้านะครับคันนี้แล้วก็ตรงนี้ด้านหลังนะครับผมได้เป็นโครเมียมด้วยนะครับผมเพิ่มความสวยงามกับตัวรถนะกล้องมองถอยหลังก็มีมาให้นะครับผมนี่นี่นะครับผมกล้องมองถอยหลังนะใหม่แกะกล่องทุกอย่างใหม่แกะกล่องนะครับผมเขาเรียกว่า all new รวม all star นะครับผมนี่กระจกนะครับผมมองท้ายด้านหลังก็มีมาให้นะครับผม นี่นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามไม้ปัด ด้านหลังนะครับผมกระจกไล่ฝ้าด้านหลังก็มีมาให้นะครับ ตราสัญลักษณ์แบบนูนโตโยต้านะครับผมคันนี้ก็เป็น Commuter แท้แน่นอนนะผมเครื่อง Euro Five ด้วยนะพี่ และเครื่อง Euro Five มีดียังไงเดี๋ยวเราพาไปดูกันด้วยนะครับผม อ่ะไล่มาเรื่อยๆเลยครับผม กระจกด้านหลังทาง คนขับสามารถเปิดได้ นะครับ คันนี้เดี๋ยวเราติดฟิล์มให้ใหม่รอบคัน ถ้าพี่สนใจนะครับผมจากราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลดกันจุกๆไปเลยพี่ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ห้าหมื่น บาท เหลือเพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมอ่ะ เป็นไงกันบ้างพี่ๆกับภายนอกนะครับผมกับคันนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันดีกว่า ไปดูกันครับผม เอาละครับผมเรามาเริ่มจากแผงประตูด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ แผงประตูด้านข้างนะพี่ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมคู่หน้านะครับผมออโต้ฝั่งคนขับนะพี่แล้วก็ได้เป็น central lock ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับผมตัวล็อกกระจกนะครับผมกันคนด้านข้างเปิดปิดกระจกเล่นนะพี่อ่าเผื่อแบบผู้โดยสารนะครับผมชอบเปิดปิดกระจกเล่นไม่รู้เป็นอะไรนะครับผม หูกระจกนะครับผม พับกลางไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปรับได้แบบไฟฟ้าเลยนะ กระจกมองข้างนะครับผมมา ถัดมาด้านล่างนะครับผม มีที่วางแก้วให้หนึ่งอันนะครับกับที่ใส่ของที่ใส่เอกสารได้เล็กๆน้อยๆนะพี่ลำโพงคู่หน้าอีกหนึ่งจุดนะครับผมเป็นไงพี่ๆ คันนี้ได้เป็นเครื่อง Euro Five นะครับผมสติกเกอร์ด้านบนอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเมื่อเขม่านะครับผมเยอะนะครับผมก็จะแสดงตรงหน้าปัดนะครับผมเราสามารถกดเคลียร์ได้เลยนะพี่อันนี้ทำได้ง่ายๆนะครับผมถัดมาตรงตัวคอนโซลนะคอนโซลนะผมด้านขวามือของเรานะครับผมตรงนี้สามารถวางแก้วน้ำขนาดใหญ่ได้เลยนะพี่เพราะว่ามันใหญ่มากพี่เอ้ยมันใหญ่จริงๆนะครับผมแอร์นะปรับได้นะผมอิสระนะครับผม ตัวตรงนี้ตัวไร่เขม่าของเรานะครับผมเมื่อเขม่าเยอะเกินไปอย่างที่ผมบอกสามารถกดเคลียร์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมกดง่ายๆนะพี่คันนี้ ฝาถังน้ำมันนะครับผมแล้วก็ฝา อ่ากระโปรงหน้ารถก็อยู่ตรงนี้นะครับผมเผื่อหลายๆคนนะครับผมชินกับรถเก๋งเนาะ ไทยมานะครับผมตุ้ง พวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งการด้วยเสียงได้นะครับผม ควบคุมได้ตรงพวงมาลัยนะกับหน้าจอแสดงมาตรวัดนะครับผมเป็นหน้าจอดิจิตอลด้วยนะพี่นี่เลยนะครับผมบอกค่าสถานะต่างๆจากหน้าจอของเรานะครับผม นี่ โคตรดีพี่โคตรแจ่มอ่ะอย่างที่ผมบอกไปนะพี่ลองอ่ะโฟกัสที่หน้าจอก่อนแล้วก็ โอเคนะครับผมเมื่อเขม่านะครับผมที่ว่าเยอะเกินไปนี่จนถึงขีดเหลืองหรือขีดแดงนี่เราสามารถไล่เขม่าควันได้นะครับผม เป็นไงโคตรดีนะครับผม ไล่มาเรื่อยๆนะครับผมคันนี้นี่เลยคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะพี่ๆบอกเลยว่าขับขี่สบายนะครับผมในตัวเมืองนี่บอกเลยว่าลื่นปืดลื่นปืดพี่ขับสบายสบายไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับผมและตัวบูสต์เสียงนะครับผมตัวควบคุมเสียงตรงด้านล่างของเรานะครับผมเปิด นี่สบายสบายเลยพี่เข้ามาปุ๊บจะพบกับบ้านแดงนะครับผมนี่ เดี๋ยวกดออกก่อน นี่นะครับผมสามารถดู YouTube ฟังเพลงนะครับผมหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆบนรถได้สบายๆเลยนะครับผมแล้วก็มีกล้องมองถอยหลังมาให้พร้อมนะครับผมพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะให้ด้วยนะพี่เออ ไม่ธรรมดานะครับผมคันนี้ นี่เลย อ่ะด้านบนนะครับผมถัดขึ้นไปด้านบนเสยขึ้นไปเลยพี่นี่นะครับผม อ่ะ คันนี้นะครับผมได้เป็นชุดแต่ง วี ไอ พี นะครับผมเดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยดีกว่า นี่นะครับผมเปิดนะก็จะมีสวิตช์คอยเปิดให้นะครับผมแล้วก็ แอร์ไมโครบัสด้านหลังนะครับผมไมโครบัสด้านหลังนี้เราก็เรามีช่างมือหนึ่งให้ติดตั้งให้นะครับผมบอกเลยว่าเย็นฉ่ำแน่นอนไม่เย็นนี่พี่สามารถมาบ่นผมได้เลยนี่นะครับผมระบบสัมผัสนะพี่คันนี้ เป็นระบบสัมผัสนะครับ ตรงนี้เผื่อหลายคนอยากรู้ว่ามันคืออะไรมันคือทีวีนะครับผมนี่ มันคือทีวีนะครับขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะดูหนังฟังเพลงเชื่อมต่อกับหน้าจอ Android ขนาด สิบ นิ้วได้สบายๆเลยนะครับผมคันนี้ ไฟพามาไฟฉุกเฉินนะผมก็อยู่ตรงนี้นะครับเป็นไงพี่ๆทุกอย่างปกติดีนะครับผมใช้ได้ปกติเลยนะครับตัวไรฟ้าด้านหลังก็มีมาให้นะครับผมตรงนี้น้ำยาแอร์นะแรงลมแอร์นะผมทิศทางของแอร์ก็สามารถปรับด้วย manual ได้เลยนะครับผมคันนี้ เป็นไงกันบ้างพี่ๆกับคอนโซลด้านหน้านะผมบอกเลยว่าสวยมากและเบาะนะครับผมเบาะคนขับนะเป็นเบาะ วี ไอ พี นะครับผมปั้นมิกกี้เมาส์มาอย่างดีนะครับผมนี่เลย บอกเลยว่าเบาะ วี ไอ พี เนี่ย ทั้งคันนะครับผมเบาะ วี ไอ พี ทั้งคันนะไม่อยากจะโม้เป็นเบาะใหม่นะผมสั่งทำพิเศษ นี่คือมุมมองของผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมบอกเลยว่า คอนโซลหน้าดูดีมากนะครับผมให้มาพร้อมกับทีวีนะครับผมขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับผมที่เชื่อมต่อกับจอ Android ของเรานะครับผมดูหนังฟังเพลงได้นะครับผมมีตู้ซับเสียงให้ด้วยนะพี่คันนี้มีตู้ซับเสียงให้ด้วย ลำโพงคู่หน้าคู่หลังนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับผมคันนี้นี่และที่สำคัญคือด้านหลังนะผมอ่ะตากล้องแผ่นไปเลยค่อยๆนะครับผม อ่าเบาะ วี ไอ พี นะครับผมปั้นมิกกี้เมาส์ ทั้งหมด เก้า ตำแหน่งนะพี่และเป็น belt ออโต้ด้วยนะครับผม มูลค่าเนี่ยเป็นแสนนะพี่บอกก่อนนะครับผมหลายๆคนที่เล่นรถตู้เขารู้กันดีนะว่าเบาะอย่างนี้แพงมากและยิ่งเป็น belt ออโต้ด้วยยิ่งแพงเข้าไป ยิ่งแพงเข้าไปใหญ่นะครับผม ม่านนะครับผมสีเดียวกับเบาะเลย สีเดียวกับคอนโซลนะครับผมภายในบอกเลยว่าทำโทนอย่างนี้หมดเลยนะครับผมพรมก็ปูให้ใหม่นะพี่คันนี้อ่ะพาดูเพดาน วี พี หน่อยนะผมลายปลาคาร์ฟนะพี่คันนี้สามารถปรับสีเสียงได้นะครับผมนี่อ่ะจะเป็นสีแดงก็ได้ หรือว่าจะเป็นสีชมพูก็ดี หรือจะเป็นสีน้ำเงินเลยก็ได้นะครับผมนี่ ปรับได้นะครับผมสามารถปรับได้ทางรีโมทนี้เลยนะครับผมนี่อ่ะเป็นไงกันบ้างครับพี่ๆบอกก่อนนะครับผม วี พี คันนี้เราลดให้แล้วมากกว่า ห้าหมื่น บาทนะครับผม
เหลือแค่หนึ่ง
อ่าหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับผมบอกก่อนนะเดี๋ยวเราพาลองเทสลำโพงด้วยนะผมว่ามันหึมห่ำแค่ไหนพี่บอกเลยว่าขี้หูเต้นระบำแน่นอนนะครับผมอ่าแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมบอกเลยว่าไมโครบัสคันนี้นี่ the best เลยพี่เอ้ยเป็นไงโคตรเท่อะพี่คันนี้โคตรสวยนะครับผมหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะกับป้ายแดงคันนี้นะผมซื้อกับเราเอาไปเลยเรทผ่อนดอกเบี้ยป้ายแดงนะครับผมและโอนกรรมสิทธิ์ชื่อพี่เป็นคนแรกเลยเพราะเราทำสัญญากับทางโชว์รูมไว้ให้แล้วนะครับผมเป็นไงพี่ๆซื้อกับเราเหมือนซื้อศูนย์โตโยต้าโดยตรงนะครับผมแต่ว่าพี่ไม่ต้องไปรอรถนานพี่ไม่ต้องไปรอแต่ง วี พี นานพี่ไม่ต้องไปรอทำสั่งเบาะไม่ต้องไปรอติดตั้งแอร์ไมโครบัสนะครับผมเราทำการแต่งเสร็จสรรพให้เรียบร้อยและเราใช้ช่างมืออาชีพในการตกแต่งให้กับพี่ๆนะครับผมบอกก่อนพี่ๆสนใจกันบ้างไหมเอ่ยเดี๋ยวเราไปปิดจบหน้าดีกว่านะครับผมเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้วยว่าเป็นอย่างไร
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
โอเคนะครับผมก่อนจะไปห้องเครื่องผมขออนุญาตเป็นเด็กขี้อวดแป๊บหนึ่งนะครับผมกับด้านหลังของเรานะตู้ซับลำโพงครับผมบอกก่อนว่าสวยงามมากนะครับผมคันนี้ปูพรมให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผมด้านข้างนะก็เป็นแบบ วี พี ด้านบนนะครับผมเงยหน้าขึ้นมาแอร์ไมโครบัสด้านหลังนะครับผมนี่เลยพี่ๆให้ชมจากด้านหลังกันเลยนะ และทะลุไปด้านหน้าโอ้โหสวยงามมากนะครับผมคันนี้ อ่าด้านหลังตรงนี้นะครับผมได้ไปโชว์คู่นะเปิดปิดสะดวกสบายนะครับผม เป็นไงกันบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าจริงๆกันนะครับผม ห้องเครื่องนะครับผมยูโรไฟนะครับผมคันนี้นะ บอกเลยนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับผมอ่าเป็นไงกันบ้างนะครับผมทุกอย่างเดิมโรงงานหมดนะครับผมเพราะว่าอายุรถเพียงสองอาทิตย์เท่านั้นนะครับผมเป็นไงนะครับอ่าบอกก่อนนะครับผมซื้อกับเราตอนนี้นะ เหมือนซื้อป้ายแดงเลยนะครับผมโปรโมชั่นป้ายแดงและอีกอย่างหนึ่งคือ รับประกันศูนย์ป้ายแดงด้วยเช่นกันนะครับผม warranty ป้ายแดงก็ได้ไปครบเลยนะครับอ่ะคันนี้ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ซื้อกับเราดอกเบี้ยป้ายแดงนะผมโอนกรรมสิทธิ์เป็นคนแรกนะพี่แต่วันนี้ เป็นไงกันบ้างครับผม กับเครื่องยนต์ของเรากับรถตู้ของเราแต่ง วี ไอ พี สวยงามนะครับผม อ่ะหมดเวลาของเราแล้วนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะพี่ๆอย่าลืมนะผมคิดถึงรถยนต์มือสองไม่สิคิดถึงรถป้ายแดง ไว้ใจเสรีไทยรถสวยครับผมแต่วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ